ค่ะวันนี้อยู่กับนิกกี้จังอีกแล้วเนาะ หลังจากหายไปนานเลยคิดถึงกันไหมเอ่ย <laughs> หลังจากที่น้ำบอกไปในเพจเนาะ ว่า โมบิเซนหรือที่อัดมันใช้ไม่ได้ น้ำก็เลยขออภัยด้วยนะคะตัวนี้หาทางแก้ได้แล้วเย้ ดีใจ ค่ะกลับหน้าเดิมเลย วันนี้อยู่กับโปรเจกต์ Laboratory อาจจะเห็นเวลเยอะไปนะคะ พอดีไปปั๊มเวลมา นี่อันนี้เป็นฟาร์ม เอาไว้ทำพวกอะไรอะ ฟาร์มที่จะทำแครอททองคำ ก็จะทำอันนี้ก็จะเป็นฟาร์มไก่ ซึ่งไม่รู้มันตายเพราะอะไร ซึ่งไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มอะไรก็ไม่รู้ยังไม่ได้เขียนป้าย หมู อันนี้ขอเดาว่าเป็นวัว นั่น สองตัว ค่ะวันนี้เป็นแลบทอรี่ก็จะพามา ชมก่อนว่าแลบทอรี่เป็นยังไงบ้าง อันนี้ต้นไม้หลากสายพันธุ์ค่ะแล้วคนสงสัยนี่มันบ้านอะไรบ้านดอกไม้ค่ะ อันนี้มันกลไกมาแล้วนะแต่ตอนนี้ที่จริงอะไอเซิร์ฟเนี่ย สร้างตอน เซิร์ฟ สร้างเซิร์ฟ สร้างตอนภาค 0.12.1 เนาะ สร้างตอนภาคนั้นแหละแล้วทีเนี้ย มันไม่มีกลไกไงก็เลยไม่ได้อันนี้ ก็เลยมันไม่มีกลไกมันยังไม่ออกกลไก ทีเนี้ยมันเพิ่งออกมา 0.13 บิว1อันนี้เป็นบิว1ค่ะเป็นการทดลอง อันนี้ห้องผสมยา เสียงห้องเสียงแหบ เอากำ ก็ตอนนี้ ดีใจมาก ได้คอมใหม่มาแล้วรอเน็ต จะติดเน็ต ก็มาโหลด The Sim แคส The Sim ไอ้ยะ นี่ตู้เย็นกากมาก ค่ะ สามารถออกได้ทุกประตูค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องแลบกันเลย นี่เป็นโต๊ะครับ นี่เป็นเรือ ปั๊มมาหมดแหละ อันนี้ของเล่น ได้ยินเสียงอะไร วื้อวื้อวื้อนะคะ เพราะเป็นเจ้านี่ค่ะ นี่ เขาก็ไม่รู้แต่ก่อนเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแหละไอตอนนั้นไม่รู้มันคืออะไร แต่พออีกที ที่ประตูนรกเนี่ยก็เหมือนกับทะลุนรกมา Nether Wart อันนี้ของ Nether เนี่ย ไอเนี่ย ของ Nether นี่ seed Nether อยากไปนรกก็นี่เลยค่ะ เอากำ ไม่เอาฉันไม่อยากไปนรก วิธีกลับที่เดิมค่อนข้างยากนะคะ ปิดประตูแล้ว อันนี้เป็นห้อง นี่เป็นห้องผสมยาค่ะ ในห้องอาบน้ำทวี อันนี้มันเป็นน้ำ นี่ไดมอนด์ อันนี้ก็เป็นที่ผสมยา นี่ก็ ของ ใส่มาหมดนั้น แต่อันนี้ไข่นะ เค้กทำเอง เย็นชาร์จไม่ได้ทำ อันนี้หัว Wither เสก ด้านบนสุดคืออะไร ห้องดูดาวค่ะ นี่แจม เวียนหัวขออภัยด้วยนะคะ ก็จะมาตอบคำถาม แล้วคนถามว่า พี่นิกกี้ พี่นิกกี้ ชื่อเล่นพี่นิกกี้ชื่ออะไร แล้วคนถามว่า อุ๊ยก๊อปคำถามนู้นคำถามนี้มา มีคนมาถามในเพจจริงๆมา พี่ชื่อว่าน้ำค่ะ แต่แค่ใช้ชื่ออำพรางว่านิกกี้ ชื่อน้ำเนาะ ก็สำหรับวันนี้ น้ำ ก็ เปิดแลบ ป่า เปิดแลบได้ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe น้ำด้วยนะคะ น้ำ Subscribe น้อยมากเลย เสียดายจัง คลิปนี้เป็นโปรเจกต์ Laboratory เนาะขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นิกกี้จังนะคะ ขอบคุณค่ะ